สวัสดีครับ คุณผู้ชม ที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาดูเรื่อง แบตเตอรี่รถยนต์นะครับท่านผู้ชมนี่คือรถเก๋งนะครับท่านผู้ชม มาดูครับหน้าตาของเขาครับ นี่เขาเป็นขี้เกลือแบบนี้ครับท่านผู้ชม ขี้เกลือที่ ที่ขั้วขั้วบวกนะครับ ส่วนขั้วลบผมไม่ค่อยเป็นนะครับท่านผู้ชม ผมเคย นี่ครับ เคยใช้โซเน็กนะครับพ่นหลายเที่ยวแล้วครับ วันนี้เราจะแก้ไขใหม่ครับเราจะเอา เอาของดีกว่านี้ครับที่จะมาทาตรงนี้มาให้เป็นขี้เกลือนะครับถ้าเป็นขี้เกลือเนี่ยเขา จะทำให้ จุด spark เนี่ยเขา เขาจะทำงานไม่ดีครับวันนี้เราจะมาทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมาดูเลยครับ ผมก็จะเอาน้ำร้อนนะครับนี่ครับน้ำร้อน น้ำร้อนราดใส่เลยครับ นี่น้ำร้อนราดครับแล้วก็แปรงขัดครับท่านผู้ชม นี่ครับน้ำร้อนราดราดราดเสร็จแล้ว แปรงขัดครับ ขัดขัดค่อยออกหมดครับน้ำร้อนเขาก็จะไปล้างขี้เกลือออกนะครับ ไม่เป็นขี้เกลือนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ เวลา เขา อยู่เยอะๆเนี่ยครับ บางครั้งเราก็ลืมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ พวก ขี้เกลือเนี่ยบางครั้งก็จะทำให้ ไอ้ทองแดงนี่ขาดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับทองแดงนี่ครับเดี๋ยวต้องหาอะไรมาจิ้มจิ้มครับ หาไม้ก็ได้ครับเดี๋ยวหาเศษไม้มันเข้าไม่ได้ครับตอนนี้นะครับ ข้างในนู่นครับ ล้างไปก่อนครับ ล้างน้ำร้อนล้างครับ อ๋อ พวกนี้จะขี้เกลือเนี่ยมันจะไปกัดทองเหลืองครับ ทองเหลืองจะขาดเลยนะครับท่านผู้ชม ครับแล้วนี่แปรงสีนี่ครับแปรงสีฟันเก่าแบบนี้ครับ ล้างไปเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมยังอยู่ข้างในอีกนิดหนึ่งครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาจิ้มจิ้มออกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมผมไปหาไม้นะครับเดี๋ยวก็เอาน้ำมาเติมน้ำมาเติมอีกครั้งครับน้ำไม่พอครับ มาดูคลิปกันต่อครับนี่เราได้ไม้ตะเกียบเก่าครับเก็บไว้ครับไม้ตะเกียบเก่านะครับ ก็ฝนให้เขาแบนๆครับเอาคิตตาคัตเตอร์นะครับฝนให้แบนๆแล้วก็ แหย่เข้าไปครับ แหย่เอา ขี้เกลือออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ค่อยๆครับเพราะว่าถ้าขี้เกลือไปค้างเนี่ยทำให้ หัวทองเหลืองอย่างนี้นะครับ ทองเหลืองขาดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมอีกแล้วครับท่านผู้ชม เปลืองเงินนะครับเปลืองเงิน ถ้าเขาขาดนะครับ เขาเขาขาดอยู่ใกล้มือช่างก็ยังดีครับถ้าเกิดเขาขาดในที่ <laughs> ไกลมือช่างเราก็ลำบากครับ รถรถไอ้พวกเกี่ยวกับ เอ่อ เกียร์ออโต้เนี่ยครับ ข้อสำคัญอย่าให้ อย่าให้แบตเตอรี่เขา ไฟหมดครับเพราะฉะนั้นเราจะกลับบ้านไม่ได้ครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเรายังเข็นเราหรือดันด้านหลังได้แต่เกียร์ออโต้ไม่ได้ครับ แบตเตอรี่ต้อง ต้องมีไฟตลอดนะครับท่านผู้ชม ถ้าถึงอายุการใช้งานเราก็ ถ้าแก๊ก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 ไฟมีเราเรียบเปลี่ยนแล้วครับสามปีต้องเปลี่ยนแล้วครับอย่าให้เกินให้อย่าให้เกินสามปีนะ <laughs> ของเก่าเปลี่ยนใหม่ซะเลยครับอย่าไปเอาไปชาร์จไม่ได้ครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับต้องเอาของใหม่ใส่ครับเพื่อ เพื่อ safe ถ้าเกิดเราไปรถไปดับกลางทางวิ่งไกลๆนี้ลำบากแน่ครับ เกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชม อ้าว เสร็จแล้ว ก็ เหลือของค้างประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอนนี้ล้างให้หมดแล้วครับเอาน้ำมาไหนน้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาแล้วล้างให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเอาผ้ามาก่อนมาเช็ดเช็ดเช็ดครับ อ่ะเราผ้ามาเช็ดครับ นี่อันนี้ก็เริ่มนี่นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ครับ <laughs> เริ่มแตกหมดแล้วครับนี่ครับฝาตัวนี้นะครับกันช็อตนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา พวกเทปกาวกระดาษนี่แหละครับมาใส่ครับถ้าเป็นเทปพวกพลาสติกไม่ได้ครับโดนความร้อนเขาเขาไม่ทนความร้อนนี่ก็หมดสภาพครับ ไม่รู้ตัวนี้จะมีขายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่ามีขายไหมนะครับ แกะออกก่อนครับ แกะออกก่อนครับเพราะว่า อ่ะวางข้างล่างครับเดี๋ยวหล่นลงไปเก็บยากครับ เพราะช่องเขาเล็กนิดเดียวครับ นี่ครับ ซับน้ำมาครับ น้ำขังอยู่ในนี้ครับ ซับให้แห้ง โอ้ร้อนมากครับน้ำร้อนครับ อืม ก็เครื่องมันร้อนแล้วครับผมผมใช้มาครับเครื่องร้อนเดี๋ยวไปเติมน้ำมันมาเดี๋ยวสักครู่คงจะแห้งหมดแล้วครับเพราะเครื่องยนต์เขาร้อนอยู่ครับ อ่ะเรียบร้อยครับ แห้งไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปนี้เราก็จะ เอาโซนิกใส่ไม่อยู่ก็ น่าจะเอาพวกจาระบีแล้วครับ นี่ครับจาระบีแบบนี้นะครับน่าจะทาครับ ผมเอาโซนิกพ่นหลายครั้งแล้วครับไม่ผ่านครับ เขา หนึ่งอาทิตย์เขาก็เป็นมาอีกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จาระบีแล้วครับทาเลยครับ นี่ครับจาระบีมีทาเลยครับ ทาเฉพาะ เฉพาะไอเดียครับ บวกขั้วบวกก็ได้ครับแต่ขั้วลบยังไม่ไม่เป็นก็ไม่ต้องไม่ต้องทาครับ นี่ทาก็เลยครับตัวนี้น็อตตัวนี้ครับ อืม นี่ น่าจะ เพราะว่าช่าง ช่างบอกมานะครับว่าให้ทานะ ไม่ใช่ผมคิดได้คนเดียวนะครับ ช่างเขาบอกมาว่าให้ทาครับ แต่ผมยังไม่ยอมทาผมเอาทดลองโซนิกพ่นก่อนครับเพราะว่าโซนิกไม่อยู่ครับโซนิกพ่นไม่อยู่ ก็ยังเป็นอีกนะครับ เอา เสร็จแล้วครับ แล้วก็ เอานี่ครอบไปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปเอา พวก เดี๋ยวเราไปเอาเจ้า เทปกาวมาแปะครับ ไม่ไม่แปะไม่ได้หล่นหายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันหักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเทปกาวมามาแปะครับ อ้าวมาต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม ทำแบบนี้ไปเลยครับ นี่แปะแบบนี้ไปเลยครับสบายแล้วนี่นะครับ เจ้าตัวนี้ข้อดีของเขาเป็นกระดาษนะครับเขาทนความร้อนครับ นี่แบบนี้ก็ไม่หล่นหายแล้วครับ ถ้าเขาเกิดชำรุดเก่าๆเราก็มาเปลี่ยนใหม่ได้ครับนี่ครับ สองชั้นพอแล้วครับ สองชั้นก็ถือว่าอยู่แล้วครับ นี่ก็โอเคครับท่านผู้ชมแบบนี้ ไม่หล่นหายแล้วครับแบบนี้นะครับสุดยอดเลยครับ แต่งสักหน่อยก็ได้ครับตอนนี้ไม่สวย อืม สำเร็จครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ ความรู้เล็กน้อยสำหรับแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ <laughs> อ่ะพอแล้วครับ งานเสร็จแล้วครับ